ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งไป ว่าเธอคิด
สวยจัง
Patio มาเปิดกันครับ
เวลาเธอยิ้ม
ไอ้ยา
กาแฟมันแรงเกินไปอ่ะ
ทำไมแรงแล้วถึงอ้วกล่ะ
เพราะว่า
หรือว่าไม่ได้กินนาน
ไม่ได้กินนานแล้วพอมากินกาแฟเข้มอ่ะ
สงสัยต้องกินยาจีนเนาะ
มันก็เลย อุ้ย
เพราะกินกาแฟไม่ได้แล้วต้องกินยาจีนเดี๋ยวทำให้แล้วกัน
โอเค อ้วกหนึ่งนะทุกคน แต่มันเข้มเกินไปอ่ะ ใครเคยเป็นมั่งกินกาแฟแล้วอ้วก มันคลื่นไส้มันแบบ มันตีขึ้นมาแบบว่า กินแต่ยาจีน 3 เวลาหลังอาหาร นี่กลับมาเพื่อมากินยานะคะ ต้อง
Nice coffee.
Yeah, thank you so much.
What do you order?
Ice matcha.
Are you gonna drink? <laughs> Alright ได้มาแล้วครับ Thank you. Thank you. French coffee. ไอ้นี่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่ English Bay นะคะ ไปเดินย่อยกันก่อน ที่จะไปดินเนอร์กันต่อนะ ดูดอกไม้ข้างทางสีสวยมากๆเลย Beautiful. ที่นี่เขาเรียกว่า Sunset Beach นะคะ คนจะนิยมมาที่นี่มากเพื่อมาอาบแดดแล้วก็ทำกิจกรรมกันนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะ คนก็มาน้อยลงค่ะ เพราะเขาต้องให้มีเว้นระยะห่าง So beautiful. Perfect day. Okay, last stop.
For birthday girl.
Girl, I'm not a girl anymore. I'm a lucky lady. Lucky baby.
เป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะไปดูว่าเขาจะมีอะไรให้ เจ้าของวันเกิดวันนี้นะครับ เราไปดูกันเลยว่า จะเป็นอย่างไรกำลังจะเลี้ยวไปแล้วเนี่ย Google บอกประมาณ
ให้เดาไหม
2 minute ไม่ต้องเดาแล้วรู้อยู่แล้ว
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ The cake.
ว้าว Sunset Dinner
อ่า
โอเค เรามาถึงดินเนอร์แล้วนะคะ เริ่มด้วย Red Sangria ซีฟู้ดเซตใหญ่
เซตใหญ่แล้วก็สั่ง escargot
escargot ของโปรดเลยที่เดอะเค้กอร่อย
มันคืออะไรเหรอ มันคืออะไร
มันคือหอยทาก
อ๋อหอยทาก Atlantic Lobster Tail King Crab Jumbo Shrimp แล้วก็ Asparagus ไม่อยู่แค่
ก็ double bake
เนี้ยสามแล้วก็ Double Bake
ใช่
Potato
แล้วก็ escargot for start
อ๋อยังไม่ได้ทาน
นี่นะคะมันคือหอยทากนั่นเอง
ชาตินั่นเองครับ
อันนี้ก้อนเล็กนิดเดียวเองนะ แต่อร่อยมาก
เหรอ
ใช่ ส่วนก้อนนั้นของคุณเลยค่ะ
อ๋อเราต้องแบ่งกันกินสิ
sourdough เราเอาก้อนนี้ คุณเอาก้อนนั้น งามงาม
อร่อยไหม lobster คืออะไร
King crab เขาเรียกว่า Thai sauce เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นบ้านเรา
อืม
อร่อย
Yummy เหลือแค่ asparagus ที่ค่อนข้าง plain นิดนึง
ขอปิดหน้าไว้ก่อน
<laughs>
หน้าวี Here we got another treat. My birthday cake from the cake.
อ้าว birthday lady
โอ้มันเหนียนเค้กมันแบบ มันโดนไฟแล้วมันวิบวับด้วย
โอ้
เห็นปะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวเค้กมันวิบวับเห็นนะ
อืมไม่เห็นนะ
อร่อย
กินกินกิน
ขอตัวไปจัดจานก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับ
อิ่มมาก มีความสุขมากค่ะ
ฟินมาก กินวันนี้นะครับกับ Jessie Birthday
ไม่น่าเชื่อว่า
Lady
ตอนแรกคิดว่าวันเกิดปีนี้จะไม่มีอะไรเหมือนปีที่แล้วก็คือมีโควิดเหมือนกันเนาะ แต่ว่า
เราก็ดันเดาหา
เราก็ได้ patio ได้ดีลต่างๆ
patio วิ่ง
แล้วเราก็แบบ have fun กันนะเนาะที่แบบจริงๆเราก็ไม่ได้มาอยากจะกินฟรีอะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่ว่าแบบ มันก็สนุกดี
ก็กลับไปเป่าเค้กที่บ้าน หนังกลางแฟนนั่งก่อนเลยค่ะมันจะมีหนังให้คุณดูนะคะ
ขอนั่งพื้นได้ไหม
ได้ค่ะ
เดซี่มีเดซี่ด้วย ซี่มาดูดิ ซี่มีเดซี่จ้ะ
เย่จบ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็น wish ให้คุณภรรยานะครับ Birthday จะ ไม่มี birthday cake ไม่ได้นะครับ ปีที่แล้วไม่มีโวยวายอะฮะปีนี้เราจัดเต็มครับ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to my wife my love Be together Make a wish นะครับ อือหือ ดีใจกินทุเรียนฟุ้งเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูกันนะครับ
อยู่ดีๆก็จะร้องไห้อ่ะ
โอ้ทำไมต้องร้องล่ะคะ
มันอิ่ม
<laughs> ไม่อิ่ม
มันอิ่มเกินไป
จัดเต็มให้เมียนะครับ กินกันหนำใจเลยครับ
จะร้องไห้เลยตอนเป่าเค้ก
เออ โอ้
ปีแล้วไม่มีเค้ก
ไม่ต้องร้องนะ
ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเค้กทุเรียนแสนอร่อย วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ไปกินหลายๆที่ แล้วก็ได้ไปสถานที่ต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ยังไงขอบคุณพี่ตั้มนะคะ สามีที่น่ารัก ที่ทำให้วันเกิดปีนี้นะคะ เป็นวันเกิดที่แสนพิเศษที่สุดเลย ขอบคุณที่ทำให้มีเสียงหัวเราะ ได้ทำอะไรสนุกๆด้วยกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ